มาเลยครับ สวัสดีครับครัวลุงเด่น Family พี่น้องวันนี้มาซื้อไส้ตันหมูโอ้ใหญ่มาก นี่คือไส้ตันเวลาเรามาซื้อต้องไส้ตันสดๆอย่างนี้ครับที่ไม่ได้ฟีดใหม่นะถ้าฟีดใหม่นะมันจะจืด ถ้าเป็นไส้ตันใหม่อย่างเงี้ยโอ้โหเคยไปกินที่เชียงตุงหรือว่า
แดง
มันยังแดงๆอยู่อย่างเงี้ยเดี๋ยวสวัสดี ผู้จัดการส่วนตัวก่อน เราได้ไปแล้วนะเอาอันชุดใหญ่อันนี้ไอ้เมื่อกี้ที่เห็นนี่คือ
2 กิโลกว่า
2 กิโลกว่าไอ้ที่เราอันนี้กิโลกว่า
เราตัดไปแล้วแบ่งไปแล้ว
มีคนแบ่งไปแล้วครึ่งหนึ่งนี่ครับ นี่ไส้ตันหมูแบบใหม่ๆโอ้โหอันน่ากินอ่ะ อันนี้สู้ไส้หมูสดก็มีร้านนี้ครับอยู่ตลาดล้านเมืองเชียงรายนะก็ หมูที่นี่ก็ไม่แพงครับสันคอหมูแบบใหญ่มากเธอดูสิ
น่าทานมากเลยอ่ะ
แม่พี่เอาไปอย่างนี้สักพวงไหมเอาไปถ่ายคลิปอ่ะ
เป็นลาบเหรอลาบ
เอ้ยย่างดิสันคอหมูย่างทำน้ำตกมันจะเนื้อมันจะนุ่มนี่สันคอครับดู กิโล150 บาทเองครับเนี่ยสันคอแบบใหญ่ๆอันนี้ยืนเนี่ย
โอ้
นี่
เข้ากันปะ
เข้ากันดี <laughs> เข้ากันดี โอ้ วันนี้ภารกิจของเรามาทำอะไรนะ
นี่จะมาเอาผ้าคลุมรถค่ะ
ลุงเด่นเอารถมาทำเบาะข้างในใหม่ รู้สึกเขาจะคิดแพงกันแล้วเราจะไม่รีวิวร้านให้เขาเดี๋ยวมาดูหน่อยว่าหมูเนี่ยมันเป็นแต่ว่าอาจจะเป็นหมูแก่หมูใหญ่นะครับตลาดด้านเมืองเท่านี้ ก็ ขายดีอยู่ขายกันไปเรื่อยๆนะ หางหมูสดโอ้วันนึงก็ขายหลายตัวเนาะ
เอาค่ะ
ครับ ได้ของดีแล้วครับวันนี้ อร่อยที่สุดเลยเนาะเจ๊เขาใจดีครับร้าน สมบูรณ์หมูสดนะครับตลาดล้านเมืองเชียงรายนะ อะไรก็เห็นอะไรก็อยากได้นะคอหมูก็ยังอยากได้อยู่แต่ก็กิน <laughs> มันมีคนช่วยกินเตี่ยขอบคุณจะไรครับ
จ้า
เนี่ย สั่งแล้วเนาะร้านขาหมูแล้วครับ
ขาหมู
โอ้ร้านขาหมู ไหนเขาดูของเราหน่อยสิ2 โลเท่าไหร่นะ
2 โลกว่า2 โลได้
อันใหญ่กว่าอันเมื่อกี้2 เท่าแล้วนะ
ป้าก็มาถุงยาง
ดูนี่ดูโอ้ใหญ่ๆเลยน่ากินมากอย่างเงี้ย นี่ เดี๋ยวต้องตามไปดูแต่ไม่ได้วันนี้ไม่ได้พามากิน
ไส้
ไส้ตันหมูนะครับวันนี้จะพามาดูเอารถ camper Van เนี่ยมาเปลี่ยนสีเบาะข้างในหน่อย ไปซื้อผ้าถูกมาก3 เมตร 100ตลาดกาดหลวงเชียงไฮ้ แต่ว่า มีคนแนะนำให้ไปตัดร้านนี้ พอก็คิดว่าค่าตัด
ไม่แพง
ไม่แพงนะ
ไม่น่าจะแพงแล้วเขาก็บอกกับเราว่าไม่แพง
แต่ว่าคิด เพราะว่าก่อนที่จะซื้อก่อนที่จะตัดโรงเรียนถามเขาแล้วว่า
เท่าไหร่ราคา
อย่าง พี่คิดเท่าไหร่ครับเขาบอกก็ราคาปกติ
จ้ะ
ไม่แพงเขาว่าอย่างนี้ แต่พอ เขาก็ add ไลน์
พอตัดเสร็จแล้ว add ไลน์มาบอก
เขา add ไลน์มา 1,200ผมว่าแพงมันหน่อยอยู่นะเดี๋ยวเปิดรถหน่อยเดี๋ยวเก็บของก่อน เขาบอกว่า1,200ก็ ไม่รู้อ่ะแล้วแต่เพื่อนๆว่าจะแพงไหมเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ดูคือเบาะรถตรงนี้นะครับนี่ มันเป็นอันนี้เราก็หุ้มหนังมันอย่างดีใช่ไหมแต่วันนี้เราไปซื้อผ้ามาละเราไปให้เขา ตัดแล้วก็ ให้มันรัดกับตรงนี้ไว้เหมือนกับผ้าคลุมที่นอนนะครับ เขาจะเปลี่ยนสีข้างในมาหน่อยคือมันอาจจะสีนี่แหละนะ เราก็ซื้อผ้ามาเราจะมาคลุมนี่ ก็เหมือนกับผ้าเฉยๆแล้วมาคลุมเนี่ยมันเขาคิดประมาณผืนละ6ผืนละ200อย่างเงี้ย พี่ว่ามันแพงนะ ผ้าผืนหนึ่งเอามาคลุมแล้วก็ เย็บ ไม่ได้เย็บหรืออะไรไม่รู้แต่ว่ามันก็แพงนะถ้า200เนี่ย เบ็ดเสร็จก็1,200
จำเป็นต้องจ่ายเพราะเราทำไม่เป็น
เอาเก็บไส้ตันใส่ตู้เย็นเลยทีนี้ เปิดตู้เย็นหน่อย โอ้ยเดี๋ยวนี้มีเมนูเด็ดครับไม่รู้จะไปถ่ายที่ไหนก็แต่ว่าเจอของดีก็เลยอันนี้ไปก่อนน้องฝ้ายอยากจะกินผลไม้
ใช่ใช่ใช่ อยากกินผลไม้อยากกินทุเรียน
โอ้ยไม่ไหวมั้ง เจอไส้ตันนี่ก็ครึ่งพันแล้วนะ
แหมเธอไส้ตันเธอยังซื้อได้ของชอบเธอ ซื้อทุเรียนให้กินหน่อยสิ
มีหรือเปล่าไม่รู้นะมันดูตู้แช่เราหน่อย
เอ๊ะ
มันก่อนไปหาปลากันนาเล่นี่ก็แช่ได้เยอะ75
ใช่ค่ะ
ลิตร เปิดเลย
เอ๊ะ
เพราะกว่าจะได้กลับบ้านเนาะ แล้วก็เปิดสวิตช์ สั่งลบสัก ไม่ต้องลบเยอะ สักลบสัก10 องศาพอแล้วมั้ง นี่ก็ไม่เสียละ9 องศา10 องศา
-10เลยเหรอ
ลบ9 องศา ไป
บ่ได้อยู่คือเก่าเลย
ตอนนี้เราอยู่ตรงโซนที่เขาขายอาหารทะเลนะครับมีเยอะนะครับแล้วก็มีหมูมีหมากาไก่อยู่ในนี้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวเราจะไปโซนผลไม้อยู่ข้างหลังฮะ หมามีหมาที่เขาหมาจรจัดที่มันอยู่แถวแถวตลาดอะไม่ได้ขายเนื้อหมานะ ไป
อืม ไปซื้อทุเรียนลูกใหญ่ๆให้กินเลยนะเฮ้ย
เข้าใจว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ไม่ค่อยจะดีอันนี้ยอมรับว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดีแต่ว่าเวลามาทำธุระในเมืองสองครั้งแล้วเหมือนโดนเชือดอ่ะ
เชื่ออะไรอีกอะ
เหมือนเป็นไก่โดนเชือดอ่ะ วันนั้นซื้อรถ อะไรนะ ซื้อรถอะไรนะซื้อรถจักรยานไฟฟ้ามาเอารถมาซื้อยางใน ก็เลยไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์เล็กๆอยู่ตรงห้าแยก
อืม
เขาบอกว่าแต่ว่ารถที่เราซื้อมันไม่มียางในเขาบอกซื้อยางในใส่จะดีกว่าครับก็ได้พี่เขาบอกไม่มีจุกตัวนี้ แกก็ขับมอเตอร์ไซค์ไปไหนซื้อร้านแถวในเมืองแหละผมก็น่าจะรู้อยู่ว่าร้านไหน
อืม
แกกลับมาแกบอก ระหว่างที่แกเดินทางไปผมก็เลยโทรบอกแฟนแกว่าถ้าไหนๆก็ยางหน้ามันรั่วถ้างั้นเราก็ซื้อยางหลังมาใส่ด้วยเลย พอแกกลับมาแกก็ได้ยางมา2 เส้นแกก็บอกว่า อู้เจ๊บอกมันแพงรุ่นนี้มันหายากมันไม่มีขอบ14มันหายาก ก็เลยคิด พี่ก็คิดว่ายางในมันก็เส้นนั้นไม่เกิน100 150อะไรอย่างเงี้ยนะ แกคิดพี่350เส้นหนึ่งนะ
เจอละสอง
2 เส้น700ค่าแรงอีก50 750โอ้โหแพงกว่ารถ CRF อีกอะพี่ก็เลยไป search ดูใน Lazada ยางในขอบ14 90 บาทเอง 90 บาทเขาคิดที่ ก็ ถ้าลาซาด้าขาย90ร้านข้างนอกก็น่าจะขายสักไม่เกิน150อะ
อืม
ไม่เกินมันก็น่าจะประมาณ300แหละ เขาจัดเราไปเลย750อ่ะโอ้โห แล้วตอนแกมาถึงเนี่ยแกพูดตะกุกตะกักเลย
อืม
เจ้าของร้านแบบ เขาก็บอกว่าแพง เดี๋ยวคิดแค่700ก็พอไม่คิดค่าแรงสักบาทละ
อืม
แกว่างี้ไม่คิดค่าแรงเลยแต่พูดแบบพูดด้วยความแบบเรารู้น้ำเสียงแกแบบ
อืม
เหมือนแกจะเป็นมิจฉาชีพแต่ว่า คนทำผิดแล้วรู้สึกจะตกใจอะไรอย่างเงี้ย แกก็พูดตะกือตะกักบอกเอา700เดี๋ยวเอาเงินเป็นเงินมาทอนพี่250บอกขอค่าแรงอีก50โอ้โหขับรถมาพี่มือเลยอะ
อืม
ซื้อรถมาได้วันเดียวยางรั่วแล้วแถมไม่พอ เศรษฐกิจไม่ดีเข้าใจอยู่แต่ว่า บางทีคนไม่มี
ไม่เขาเห็นเธอตังค์เยอะหรือเปล่า
พี่ก็ใส่รองเท้าแตะไปยิงๆเงินนะ
เธอขับรถตู้คันใหญ่ไปหรือเปล่าเขาบอกเออ วันหลังเธอต้องขับมอไซค์แล้วก็เอารถถีบน่ะ
เอาซาเล้งใส่ซาเล้งจะทันไปเหรอ
ไว้ข้างหลังเออใช่ใช่ใช่เขาจะสงสารเธอ
ได้เรื่องอ่ะ750 บาทยางใน2 เส้นยางรถจักรยานรถยางรถถีบด้วยนะ
อืม
นี่ตรงนี้ข้างหน้านี่ครับเป็นตลาดผลไม้
จ้ะ
เดี๋ยวเราไปดู
มันจะเป็นโซนของใครของมันเนาะ
สดผลไม้ขอให้อย่ามีทุเรียนแล้วกันนะครับ
มีค่ะ นี
อ๋อสาธุสาธุ
่ ทำเป็นขีตะนีขีเหนียว
เธอต้องเลี้ยงนะมันเป็นวันเกิดเธอ
<laughs> เอาไปวันเกิด
เธอได้
คนฉันก็ต้องได้ของขวัญสิ
เธอได้โบนัสไปแล้วไง
หมดแล้ว
ดี เดี๋ยวเราไปดูครับพี่น้อง
แต่นี่มาแล้วเข้าดูผลไม้ละ
คือตลาดตรงนี้สามารถขับรถยนต์
ซื้อได้เลยช็อปได้เลยค่ะ
เหมือนตลาดคือขับรถยนต์แล้วก็
โอ้ กล้วยสวยดี
เราชอบผลไม้อะไรเนี่ยเราก็จอดแล้วก็ซื้อได้เลย
โอ้สตรอเบอรี่ก็ลูกใหญ่ ว้าว
เราขี่รถวนดูนะครับ
ค่ะ
ร้านนี้เขายัง มันเหลือร้านเดียวนี่
ลูกใหญ่มาก
ปอดูอย่างนี้เราไม่มีตังค์ซื้อหรอกดูดิ ดู3,000 3,000นี่หรอก ไม่ต้องกินทุเรียนกินเดี๋ยวไปหาดูมันมีขับรถให้วนดูอยู่เรื่อย
ไม่มีลูกเล็ก
ๆมันไม่ใช่หมอนทองด้วยมันเป็นหมอนทองไอ้ขี้ไอ้ขังนั่นแหละ
ๆมันเป็นไอ้เข้ค่ะ
เนื้อ มันไม่ใช่เนื้อไม่อร่อยนะอย่างนั้นนะ ไปหาอยากกิน
นี่ไหมลูกชิ้นไหมอะไรนะมะยงชิดไหม
กินได้อยู่กินขนุนไหมล่ะใกล้เคียงอ่ะ
ไม่เอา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 
เอาขนุนด้วยวะ
นี่เอาเต็มบ้านเลยไม่อยากกิน
ขนุนมันก็ใกล้เคียงกับทุเรียนหน้าตามันคล้ายๆกันอ่ะ
ไม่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 
ของที่มีก็ไม่อยากกินอีกนี่ก็เป็นมะม่วงสุกนะครับเป็นผลมะม่วงดิบกิโล10 บาทเองพี่น้องนะ
โอ้ มะม่วงเปรี้ยวหรือเปล่าเนี่ย
เปรี้ยว
เอาไหม
เอาไปทำยำไปทำอะไรแต่เขาขายเป็นเข่งเธอไปซื้อกิโลเดียวเขาก็ขายเธอ20มันเป็นตลาดขายส่งครับ นี่มายงชิดก็มี
อืมกินมะยงชิดเนี่ยอร่อย
อันนี้เป็นร้านขายส่ง เมื่อวานพี่ซื้อกิโล80เนี่ย เอาชิด
นู่นกิโล35
อุ้ย ฮะ35เองเหรอ
เขาไปขายให้เรา60
เขาขาย80เนี่ยซื้อประมาณ
120
นี่
35เอง
เขาขายโลร้อยเนี่ยที่การบ้านเราขายกิโลร้อยเนี่ยนะเอาไหมเอาไปเข่งเลยไหมกินหมดแล้ว20 โล700เราไปวางขายหน้าบ้านต่อได้ไหม ไม่มีใครซื้ออีกบ้านลองไหวแหละ อันนั้นกิโล45นี่โล35อันนั้นสวยผิวสวยเลยอันนี้ผิวมันเป็นลายหน่อยตัวนู้นผิวสวย45 บาท เอาไปขาย80ครับเขาขายกันนะ มาเดินดูไม่ใช่เดินมาขับรถดูล็อกนี้หน่อย น้องฝ้ายเขายังไม่ ปนว่ามันยังมาแล้วใจ ยังจะไม่เชื่อว่ามันจะไม่มีทุเรียน
ใช่ต้องไปทุกที่ แต่ลูกร้านนั่นน่ะมันมีแต่ว่ามันลูกใหญ่เกินไม่มีตังค์ซื้ออะ
เอามันใหญ่ขนาดนั้นไม่ไหวหรอก เธอก็ซื้อไม่ใส่ฟิตไว้เนาะช่วงนั้นก็กินปีที่ผ่านมาปีนี้เรากินทุเรียนเยอะสุดแล้วนะในรอบที่เรา
ใช่ซื้อไปฟิตไว้แบบ มันก็อร่อยเนาะมันเหมือนไอศครีม
ปี นี้กินทุเรียนเยอะสุดในรอบ
รอบ
อยู่ด้วยกันมานี่แหละ เพราะว่าปีนี้หมดค่าทุเรียนไปเยอะมาก ไม่น่าจะมีละมีมะพร้าวไหม
เออเดี๋ยวไป เอาที่สวน
ก็กินของแต่มันตามฤดูกาลถูกๆเลยเนี่ยแก้วขมิ้นเนี่ยกิโล10 บาท
ของยายก็มีจะซื้อทำไมล่ะ
เนี่ยมะม่วงเอาก็ได้นี่
ไม่เอาเบื่อแล้ว
ฮะมันก็ไม่กินอีก ไอ้10 บาท20 บาทก็ยังไม่กินจะไปกินทุเรียนกิโล300 200อีก เหมือนกันเนี่ย
กินไหมสับปะรดอ่ะ
สับปะรดไม่กินก็ได้ ทุเรียน
ตั้งแต่แล้วแล้วอย่าของยังไม่อยาก
ก็ที่บ้านมีเพิ่งซื้อมาที่บ้านมี2 ลูกนะ คือกินบาร์บีคิวเนี่ย เจ้านี้มันโอ้โห
นั้นเหลือแค่หกลูก
พี่น้องมันเหลือ6 ลูกแล้วดูลูกขนาดเนี้ยถ้าพี่น้องซื้อนี่ คงจะ ไม่มีเงินเติมน้ำมันรถกลับบ้านนะเพราะ
อยู่ให้ก็ได้ได้ล่ะ
ไม่แต่ว่าถ้าเขาแก่แล้วที่เป็นภูอยู่ในนั้นก็200-300เหมือนกันก็พอโอเคอยู่นะเนาะ สรุปไม่มีนะจะเอาอะไร
เดี๋ยวดูก่อนดูใจ
อ๋อมายงชิดก็ได้ไป กินมายงชิดเนี่ยไปเนี่ย
มะยงชิดก็อร่อยอยู่
เขากิโลเขาขายไหมล่ะ
เขาไม่ขายเงี้ยเขาขายส่งเราต้องไปซื้อแผงที่เขาขายแบบถูก
ถ้าเธอไปซื้อแผงขายเดียวก็กินเขาก็ขายเธอกิโล100นะ
เอาเหรอทำไมอย่างนั้นอ่ะ
เพราะว่ามันขายปีกขายส่งคนละอย่างกันนี่ขายปีกเนี่ยเดี๋ยวถามลองถามดูดิ
พี่เริ่ม ยมชีดนี่กิโลแต่ใดเจ้า มะยงชีดเจ้า80 บาทเอาไหม
เอาอันนั้นก็มาถามแล้วเอาเลย
เอามา
ถ้าซื้อโลเดียวก็80เนี่ยถ้าเธอซื้อหลายโลก็35เนี่ยเธอจะเอาอะไรแล้วแต่เธอ
ซื้อเป็นเข่งเลยตัวมันเน่าเนาะ
80 บาทพอรับได้อยู่ถ้าเจอทุเรียนหลายในเอามาดูโชว์หน่อย
แถมผม
โอ้ลูกสวยนะเนี่ย มะยงชิดเนี่ยกิโล80 บาทก็ดีอยู่ครับ แต่ว่าพอไปถึงที่เราเคยไปเที่ยวด้วยกันน่ะอะไรนะแถวกำแพงเพชรหรือเปล่า ที่พี่ไปจอดรถซื้อพี่ไปซื้อเอง รู้ไหมกิโลเท่าไหร่
อะไร
250
อ่ะทำไมแพงจังอ่ะ
ไม่รู้พอกลับมาถึงบ้านมาถึงเชียงรายเขาขายกิโล100ปวดหัวเลยที่ขายข้างทางกันอ่ะ
นักท่องเที่ยวนะ
ไอ้เราก็ขับรถผ่านขับรถง่วงๆกันเลยว่ามายง
อันนี้อะไรเนี่ยเล็กๆเนี่ย
ขอบ๊วยสด
เอาไปกินไหม
อุ้ยบ๊วยสดเอาอยู่นะเอาดองเหล้า ดองเค็มใช้ทำไซรัปเอาไปเอาส่งมาซื้อถุงนึงไป ครับ บ๊วยสดครับ
อ้าวเจ้าของไม่อยู่
มีเงิน50 บาทนะวางไว้เลย
ว่าไปเรื่อย
เจ้าเดียวกัน
นี่เจ้าเดียวกันเหรอ
แล้วเดียวกันค่ะ
เขากินสดๆรสชาติจะเป็นยังไงครับเนี่ย
มันจะฝาดค่ะ
แล้วเอาไป
ต้องเอาไปดอง
ดองเหล้าเหรอ
ดองเหล้าดองเค็มทำไซรัป
ทำไซรัปคือทำยังไงครับ
ก็คือดองน้ำตาลนะคะทำเป็นน้ำเชื่อมบ๊วย เอาไว้ชงกับโซดาอร่อย
แล้วดองเหล้าก็ดองสดๆอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะก็คือล้างแล้วก็ผึ่งให้แห้งเสร็จแล้วเราก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะคะแคะแคะตรงนี้แคะตรงนี้ออก ไม่ต้องจิ้มก็ได้ แล้วก็ดองกับเหล้าใสอะค่ะ เป็นวอดก้าเหล้าขาว
ไปอ่ะ อ๋อ
หรือว่าจะเป็นโซจูที่ความเข้มข้นสูงหน่อยก็ได้
ตาผึ่งเลย
โอเคดีถูกเอาสัก3 ถุงเลยไม่ดีเลยงั้นอ่ะ
อากินถุงดี
ถุงเดียวพอละครับเดี๋ยวรถมาเดี๋ยวนะจอดรถกัน รถขวางทางเขาครับ ไหนพี่ว่าจะลงไปถามน้องเขาหน่อยมาตากแห้งแห้งขนาดไหนเออลอง เขาบอกให้ตากแห้งแห้งขนาดไหนมาดูหน่อยดิมันเป็นอะไรนะอะไรสดนะ
เขาบอกเป็นบ๊วยสด บ๊วยสดเอาไปตากแห้งแล้วก็ ดอง
มันเป็นของโครงการหลวงนะครับเนี่ย
กับน้ำใสๆแล้วก็
เขาบอกว่าเด็ดหัวมันออกแล้วไปตากแห้งๆนะครับแล้วมาดองกับโซจูกับเหล้าขาวกับอะไรนะ
แต่ว่าเวลา ทำไปดองเนี่ยต้องเอาตรงนี้ออกเขาบอกว่าเอาอะไรจิ้มออก ให้มันซึมเข้าไปตรงนี้
เดี๋ยววันนี้เอาไปตากเลยเดี๋ยวเรามากินลูกนึง
มันฝาดนะเขาบอก ชิมดู
กินอันนี้ก่อนแล้วอันนั้นขาวๆค่อยตามมันตอนเย็น
ให้ไปผสมในท้องค่ะ
กินบ๊วยก่อน ครั้งแรกนะที่เรากินบ๊วยสดอย่างเงี้ยเขาบอกเอาไปดองเดี๋ยวตอนเย็นเราไปดอง
ฮะ เหมือนอะไรเหมือนมะกอกน้ำไหม
กรอบ
เปรี้ยวเหรอรู้น้ำลายแตก อะไร <laughs> เปรี้ยวไหมเปรี้ยวมากเลยใช่ไหม
เปรี้ยว กรอบ บอกไม่ถูก
หรือเราไปทำน้ำจิ้ม
กรอบ
เหมือนไอ้นั่นกินไหมใส่ข้าวคั่วใส่ ฝาดไหม
ไม่ฝาด
ว้าย กินน้ำลายไหล แสดงว่าเปรี้ยวจริง
ลองกินดู
อืมไม่เอา เสียวฟัน
แห้งๆมาเนี่ย
สุดยอดเลยแมันบะ อืม
โอ้ตาหวานเลยไปเอาผ้าเราดีกว่านะครับเดี๋ยวมาถึงละมีที่จอดรถหรือเปล่าเนาะจะไปเอา ผ้าหุ้มเบาะ มาใส่เปลี่ยนห้องนอนใหม่เปลี่ยนห้องนอนในรถใหม่นะครับ กาดหลวงเจียงไฮ้พี่น้องถ้าใครๆมาอู้สูสตรอเบอรี่ดิ กองสตรอเบอรี่นี่ปลูกเยอะสุดในอำเภออะไร
โอ้จำไม่ได้
จะจำได้ไหม ม่อนแจ่มแม่แจ่มไม่ใช่เหรอที่เราไปน่ะ
น่าจะใช่
แม่แจ่มอ่ะที่เชียงใหม่โอ้เป็นหมู่บ้านแบบ เนาะเป็นหมู่บ้าน
หมู่บ้านทั้งนั้นเขาทำค่ะ
เป็นหมู่ทั้งหมู่บ้านนะครับเพิ่งไปเห็นว่ามันปลูกอย่างนั้นจริงๆอยู่ที่แม่แจ่มนะเยอะ
เหมือนของเราปลูกสับปะรดไปอย่างเงี้ยเนาะ
ขับรถเข้าไปแห้งแล้งมากแถวนั้นเนาะพอขับออกไปถึงหมู่บ้านนั้นเป็นเขียว
เขียวทั้งดอยเลยอ่ะ
แบบ ทั้งดอยเลยคือ สุดยอดของการปลูกไอ้สตรอเบอรี่จริงๆครับมาจากที่นั่นหมดอ่ะ
แล้วสตรอเบอรี่ลูกใหญ่ๆอ่ะเพิ่งเคยไปกินอยู่ที่ดอยอินทนนท์เนาะโอ้โห
แต่ก็คงจะมาจากที่เขาที่นู่นแล้วเนาะ
น่าจะแต่เขาคัดเกรดไง
นี่พี่น้องนี่กาดหลวงครับเป็นพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เขามาขาย
วันนี้คนเยอะอ่ะ
ของจากบนดอยนะมาขายกันแต่เราไม่ได้เดินตลาดนะครับเราจะไปเอาผ้าแล้วเราก็กลับเลย สถานการณ์ที่เชียงรายก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับช่วงนี้ safe สุดๆเดี๋ยวจะให้น้องฝ้ายไปเอาครับไม่มีที่จอดรถครับ
ค่ะวันนี้คนเยอะ
คนเยอะนี่ แต่ว่าเราก็จะขอเปิดไฟขอทางกันแป๊บนึงมันแค่เดินไปเอาเฉยๆไม่ไกลครับ ไหนดูซิผ้าสีอะไรที่นอนเราจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรเนี่ย
สีเขียว
สีเขียวโอรสสีเขียวอะไรไม่รู้โอ้โหนี่โอ้ ผืนละ280เลยค่าเยี่ยมผืนละสอง
เบาะใหญ่เขาบอกว่าเบาะใหญ่
โอ้
แล้วก็เขาบอกว่าทำไมมันถึงแพงเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไม่ทำแบบใส่ยางให้เหมือนลูกค้าท่านอื่น
ย
เพราะว่ายางเวลายืดไปยืดมามันหมดสภาพ
อันนี้แล้วอะไรอ่ะอยากรู้แล้วทำไมสีไฟถึงแพงแพงเพราะอะไร
แพงเพราะว่าเขาทำเป็นสายแบบ นี้ให้ไปเลยนี่ มันไม่ต้องมานี่เวลาใส่ก็รูดอย่างนี้ รูดอย่างนี้ให้มันเป็น อย่างนี้แล้วก็คลุมเข้าไป
เดี๋ยวเราไปลองปูเนาะเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันไหม
กินข้าวก่อนไม่มีแรง
เดี๋ยววันนี้จะพามากินก๋วยเตี๋ยวแล้วเจ้านี้เมื่อวานมา survey รอบหนึ่งแล้วครับคนเยอะมากตอนเที่ยงก็เลยวันนี้จะมาอีกทีหนึ่ง ก๋วยโกเม้งก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนั่นไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันพี่น้องแล้วเดี๋ยวค่อยมาดู
ผ้าสวย
มันจะเป็นยังไงที่นอนใหม่สีเขียวอย่างเงี้ย
ๆเดี๋ยว
จะดูดีหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เมื่อวานมาคนเต็มครับ วันนี้เมื่อวานมาตอนเที่ยงกันตอนนี้ 12:55 น.เต็มมาเดิมอีกแล้วมันจะไปนั่งสะดวกไหมนั่งดูครับลูกค้าเต็มร้านเลยเดี๋ยวหาดูก่อน ไม่อยากจะไปกินแบบคนเยอะเกิน แต่ว่าคนเยอะก็น่าจะดีเดี๋ยวเพื่อความอร่อยเดี๋ยวตามไปชิมนะครับ หรือว่าเรารอแป๊บหนึ่งไหม
รอในรถก่อนก็ได้
สักบ่ายโมงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็ไปทำงานกันเขาก็มันก็จะโล่งหน่อยเนาะลูกค้าออกไปเยอะแล้วครับก็น่าจะถึงเวลาเดี๋ยวไปชิมดูกันสักหน่อยครับก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยว
ไก่โกเม้ง โอ้เธอดูดิเขาสั่งออนไลน์กลับบ้านกันเยอะเลยนะ ขายดีเนาะร้านนี้เนาะ มาละลูกค้าก็เบาบางลงหน่อย มาแล้วครับโอ้คิวยาวมากเลยโอ้โหไก่แบบตุนแบบนี้เลยเนาะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุนครับ คนเขาสั่งออนไลน์เขาสั่งแก๊ปสั่งอะไรก็เยอะเธอกินเส้นอะไร
เอาวุ้นเส้นค่ะ
เอาวุ้นเส้นหนึ่งแล้วก็
เส้นเล็ก
เส้นเล็กหนึ่งนะครับอยู่ตรงข้ามกับวัดศรีเกิดนะครับเนี่ยตรงนี้ ศรีไซมูล ศรีเกิดอยู่ข้างในตรงข้ามกับเยื้องๆกับวัดศรีไซมูลนะครับพี่น้องใครผ่านไปผ่านมาลองเลยไฟแดงมานิดหน่อยก็เจอเลยร้าน โกเม้งก๋วยเตี๋ยวไก่ครับนะไก่ตุ๋นแบบนี้เลย เปิดมานานหรือยังครับร้านนี้5 ปีแล้วนะโอ้ ขายดีมากเลยตอนเที่ยงนี้ลูกค้าเต็มตลอดเลยครับเดี๋ยวไปรอดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวเขาเนาะ เขามีผักมีอันนี้ให้ด้วยนะ
ที่
มีแคบหมู
แก๊ปรอเต็มเลยเนาะ
สั่งแก๊ปสั่งออนไลน์ก็ได้เยอะเลยไปนั่งกัน
เอาไอ้
อ๋อพี่เผ็ดมากเลยนะโอ้นี่ครับน่ากินครับ นี่ก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นครับขายดีมากมากเลยดูน่ากินมากเลยได้สองน่องได้สองตีนแล้วก็มีเลือดไก่ให้ น้ำซุปเข้มข้น
ว้าว
เป็นยังไง
น่าทานมากเลยค่ะ
ครับ ของน้องไฟสั่งเป็นวุ้นเส้นเนาะ
อืม วุ้นเส้น
มาสีสันน่ากินเนาะ โอ้ดูน่องไก่นี่
น่องใหญ่ๆเลยนะ
เดี๋ยวให้ดู
เยอะเยอะมาก
น่องไก่อ่ะเอาไหม
ไม่เอาพอละ
ไม่เอาน่องไก่เหรอ
เดี๋ยวหนูจะเอาให้ลุงเด่นเนี่ย
อ๋อ เอาตีนไก่ไหม
เอา เอาแลกกันโอเคพอละค่ะ
ไก่ไหม นี่ความหมายอะไรเนี่ย
อ่ะชิมก่อนเด้อ
ก็อันนี้เขาบอกพริกที่นี่เผ็ดมาก
อ่ะ
โอ้
อืม สมกับ5 ปีเด้อ เปิดมากี่ปีนะ5 ปี
เปิดมา 5 ปีแล้ว
ชิมก่อน
ใส่น้ำส้ม
หรือจริงมันก็
นัวมากเลยนะ
เรื่องประวัติ
คือ
ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะ
เดี๋ยวแต่เธอ มันหวานแล้วมันต้องใส่เยอะเพราะ
ใช่ใช่
ว่าน้ำตาลเขาเอ้ยไก่ตุ๋นเขาน้ำตาลเข้มละพริกหน่อยช้อนหนึ่ง นี่อะไรเนี่ยไม่ต้องใส่
ใส่พริก พริกเผ็ดมากใช่ไหม
อยู่ใกล้ๆกับวัด ไม่ใช่ศรีไซมูลนะวัดอะไรนะเมื่อกี้
วัดสิเกิดไม่ใช่
วัดศรีไซมูลไม่ใช่ละ วัดศรีไซมูลครับ ทางเส้นเล็กๆนี่จะทะลุไปทางบิ๊กซีเชียงราย ทะลุซอยเล็กๆแล้วทะลุเอาถนนใหญ่ได้ ก็ ผ่านมาลองแวะมาชิมด้วยกันนะครับคงจะไม่ได้ตั้งกล้องกินเดี๋ยวจนจบคลิปนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรีบกิน
ก็จะไป
แล้วเราก็จะ ไปดูที่นอนใหม่ ครับ อิ่มอร่อยเลยชามละเริ่ม40 บาทเองนะ
40 บาทได้เยอะ
40 บาทได้เยอะด้วยใครผ่านไปผ่านมาก็แวะมาชิมดูด้วยกันนะครับ
อร่อยค่ะ
หมดเกลี้ยง ไปก๋วยเตี๋ยวโกเม้งไก่ตุ๋นไปรถเราจอดฝั่งนู้นเดี๋ยวเราก็ น่าจะไปหาที่เย็นเที่ยงแล้วตอนนี้เขาประกาศเข้าสู่ฤดูร้อนแล้วนะ
ค่ะ
ของประเทศละ
ค่ะ
ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแบบเต็ม เต็มแล้วล่ะก็ เริ่มจะร้อนนั่นแหละแต่กลางคืนที่เชียงรายเย็นนะครับ
เย็นอยู่ค่ะ
กลางคืนนี้เย็นครับเย็นจัดอยู่นะ
ตอนเช้าก็เย็นนิดๆค่ะ
แต่ว่าตอนกลางวันร้อนหน่อย เดี๋ยวจะขับรถกลับบ้านกันเลยเดี๋ยวไปดูนะว่าผ้าปูที่นอนเราเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปดูนะครับว่าจะสวยอลังการหรือเปล่า
ค่ะ
คุ้มกับค่าไปทำไหม
ทุกที่
<laughs> มานะครับพี่น้องกลับมาถึงบ้านนะครับโอ้ยง่วงนอนมากขับรถมาเกือบไม่ถึงครับกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ขับรถตอน บ่ายสอง แดดก็ร้อนๆเปิดแอร์เย็นๆก็ง่วงตามนะครับนะเดี๋ยวเราจะลองประกอบกันดูนะครับว่า สีที่นอนเบาะใหม่สวยหรือเปล่า 1,400ครับรวมค่าของ จะเป็นยังไง เขาบอกใช้ดึงเอานะครับนี่ก็นี่นะครับดูสีอย่างนี้มันอาจจะดูอย่างนี้นะถ้าเป็นสีจริงๆมันออกสีเขียวมันใบตองครับสีเขียวต้องดูใกล้ๆอย่างนี้ออกเป็นสีนี้นะครับนะ เดี๋ยวลองช่วยกันปูดูครับ อ้าวเรียบร้อยนะครับพี่น้องนี่ก็ออกจะมาสีประมาณนี้ แต่ว่าดูจากในมุมกล้องมันจะสีมันจะซีดหน่อยแต่จริง ปกติมันจะเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับแต่ว่า ถ้ามุมกล้องแล้วแสงมันเยอะก็ได้ประมาณนี้ก็เปลี่ยนลุคห้องนอนรถบ้าน camper Van เคลื่อนที่ตัวใหม่ครับ มาก็เรียบร้อยลองเปิดม่านดูหน่อยเพื่อจะได้ให้แสงหน่อยเปิดกลางหน่อย นี่ครับมันก็อาจจะดูเป็นสีฟ้าจืดๆหน่อยแต่ว่า ในมุมกล้องมันอาจจะดูจืดนิดนึงแต่ว่าตัวจริงมันก็จะเป็นสีเขียวแบบแค่ใบตองครับนะสีก็ไม่ซีดเกินไปก็สีประมาณนี้ นะเดี๋ยวลองเปิดไฟให้ดูหน่อย ก็จะประมาณนี้แหละเขียวๆอย่างนี้นะครับนะ ก็ เปลี่ยนลุค มันก็เหมือนกับเราเปลี่ยนผ้าปูที่นอนในบ้านนะเนาะ ก็
ได้อีกบรรยากาศ
ได้อีกมันก็ดูมันดูสว่างขึ้นกว่าเดิมหน่อยนะครับนี่เห็นไหม ก็ใช้ดีอยู่ แต่ว่าจะนอนไปเลยไม่รู้นอนแล้วสากไหมนอนแล้วมันเหมือนกับไอ
มันก็แข็งๆหน่อยอ่ะ
มันจะเหมือนเราต้องหาผ้าปูมาปูอีกไหมแต่ปกติลุงเด่นถึงเวลานั้นมา 3-4 ทุ่มมันหลับง่ายครับ 4-5 ทุ่มเที่ยงคืน ไม่ได้คิดถึงตอน เอาเดี๋ยวเอาผ้าปูปูข้างบนให้พี่เหมือนเดิมนะ
ทำไมอ่ะ
อยากได้ลุคนั้นอะสีสวยดี ลองเปิดม่านข้างหลังดูหน่อยจะได้แสงเข้า นี่ครับก็อยู่กันได้สบายๆครับ ก็ โอเคแล้วนะสำหรับที่นอนใหม่พร้อมจะเดินทางหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ช่วงนี้ไปไหนก็ต้องไปเที่ยวที่มันเย็นๆครับไปน้ำตกไปอุทยานเพราะมันเริ่มร้อนนะครับเชียงรายก็ดูแดดครับพี่น้อง
เริ่มร้อน
แดดจ้ามากนะครับ ก็โอเคแล้วเนาะ
ค่ะสวยละ
พร้อมจะไปเที่ยวแล้วครับนี่ แล้วนะครับพี่น้อง FC ก็เดี๋ยวไปแพ็คของ ส่งของก่อนได้อะไรไปกินนะ นี่แต่มายงชิด
อ๋อ ไม่ต้องคิดกับ
ครับ
อะไรนะบ๊วย
แดดร้อนมากบ้านร่องหวายเงียบเหงาเงียบมาก
โอ้กุหลาบมันมาลงตรงนี้สวย
เงียบ
กุหลาบลงตรงนี้สวยมากเลย
นี่ ก็
แห้งแล้งแล้วเนาะไม่เคยค่ะ
ถึง ก็แห้งแล้งแต่ว่าเอาไส้เกาหลีมาปลูกหน้าบ้านนี่มันเขียวดีครับยิ่งแล้งยิ่งแล้งมันยิ่งเขียวดีนะ
ต้นนี้ใกล้สารกันแล้วจะสวยแล้ว
มาตอนปลูกมาปีหนึ่งสองต้นนี้มันตายนะ
ตายถูกน้ำ
ก็เลยเอามาปลูกใหม่แล้วก็มันก็เลยห่างๆกันหน่อยครับแต่ต้นอื่นอ่ะดีหมดเลย เขียวแต่ริมข้างนู้นก็คือปีก่อนน้ำแฉะเกินไป ฝนตกปีนี้ฝนตกเยอะน้ำเยอะเกินไปก็
ไม่ชอบน้ำเยอะแต่ว่าไม่
แคะมากผมก็เลยมา เอามาปลูกใหม่ต้นนึงแล้วต้นเก่ามันอ่ะยิ่งปลูกยิ่งเตี้ยไปครับก็เลยเอามาปลูกตัวนี้แซงกลางไปเลย ก็ หน้าบ้านเราก็มีต้นไม้เขียวๆอย่างนี้ก็สำหรับหน้าแล้งมันก็ดูโอเค
ขุดลงแล้วค่ะ
ขุดละขุดเมื่อคืนนี่ ก็ไม่รู้จะไปไว้ไหนต่อ ก็ไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับเดี๋ยวเราไปแพ็คของส่งของให้ เพื่อนๆพี่ๆที่สั่งดีวัวกับพริกลาบมาก่อนนะครับ
ขอบคุณมากๆนะคะทุกๆออเดอร์ค่ะ
ครับ ครับ ไปส่งแล้วแล้วก็จะไปรับปองคุณตอนเย็นนะครับเดี๋ยวตอนเย็นนี้ก็มีภารกิจของเราต่อนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
จ้ะ ครัวลุงเด่น Family ค่ะสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอุ้ยลืมเอาไส้ลงลืมปิด
เอาไปเอาไส้เลยนะ
โอเคโอเค
ปิดทางให้ละแต่ว่าไปเอาไส้
ปิดถังตอนไหน
ปิดเมื่อกี้นี้
อ๋อโอเคโอเคไปแล้วนะบ๊ายบาย